สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้าข่าวเจ็ดสีนะคะ เช้านี้อยู่กับคุณอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงและดิฉันช่อฟ้าเกตเรืองโรจน์ค่ะ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีคุณช่อฟ้าด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักทีเดียวช่วงเช้าคุณผู้ชมวางแผนการเดินทางนะฮะบางช่องทางการจราจรอาจจะมีน้ำท่วมขังได้
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วนะคะ ต้องตรวจสอบกันให้ดีค่ะ
สถานการณ์ทางด้านการเมืองวันนี้จับตาดูเมื่อวานปปช.ประชุมกัน
ค่ะ
นึกว่าจะได้ข้อสรุปเมื่อวานนะฮะผลปรากฏว่าปปช.บอกว่าจะแถลงข่าวเรื่องกรณี SMS ที่นายกกับคุณกรณ์บอกว่าส่งมาในเรื่องของการได้รับตำแหน่งตอนนั้นนะฮะวันนี้จะมีการแถลงข่าว
ก็ ค่ะบอกว่าจะแถลงในช่วงเช้านะคะซึ่งคุณกรณ์เองบอกว่าไม่ว่ายังไงก็พร้อมจะชี้แจงข้อเท็จจริง
ครับ
เชื่อว่าตัวเองนั้นไม่ผิดในกรณีนี้นะคะ
ก็มีกระแสข่าวลือเกิดขึ้นนะครับว่าทางอนุกรรมการปปช.รวมทั้งปปช.เองยกคำร้องนะครับทั้งนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและคุณกรณ์ไม่มีความผิดนะครับ
ค่ะต้องรอฟังคำแถลงอย่างชัดเจนในช่วงเช้าวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนความคืบหน้ากรณีของคดียุบพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานที่พรรคประชาธิปัตย์มีการทำบุญกันแล้วก็ประชุมกันเรื่องนี้ด้วยเพราะบอกว่าปัญหาที่หนักใจคือเกรงว่าเรื่องของทีมทนายนี่แหละค่ะมีน้อยแล้วยังเวลาไม่ค่อยตรงกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ ก็เลยมีการเสริมทัพคนอื่นนะครับเข้ามาด้วยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับแหมเมื่อช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
คุณช่อฟ้าเองเนี่ยเคยไปแถวห้วยขวางไหมครับ
เคยไปค่ะคุณอนุวัฒน์
ใช่ครับพอไปแถวห้วยขวางเนี่ยนะครับผลปรากฏว่ามีประชาชนจำนวนมากคุณผู้ชมก็นิยมไปเขาเรียกว่าบูชาสักการะพระพิฆเนศที่อยู่ที่นั่นนะฮะ
ค่ะเป็นศาลใหญ่เลยนะคะ
เป็นศาลใหญ่นะครับแล้วก็หลายคนเชื่อว่าการเดินทางไป สักการะพระพิฆเนศที่นั่นเนี่ยจะนำความเจริญรุ่งเรืองนะครับมาให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับไปดูบรรยากาศเมื่อคืนนะครับว่าเป็นยังไงกันขึ้นนะครับ